ค่ะทุกคน
สภาพน้ำท่วม นะฮะฝนตกแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้น้ำท่วมแนวฟุตบาทเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ย
ใช่ค่ะตอนนี้น้องไอเดียจะบอกไว้ให้พ่อหนูขึ้นมาได้แล้วนะคะ
ลึกมาก อืม
อย่างน้อยคือแบบเกือบขึ้นมาไม่ได้ค่ะ
อันนี้คือท่วมฟุตบาทเลยคือเต็มเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ตลาดบ้านหนองแวงนะครับ
คือ ดูสิคะไอ้ตรงนั้นมันล้มเลยค่ะ
ใช่ตลาดบ้านหนองแวง
ทุกคนเห็นไหมคะ
น้ำท่วมล้นขึ้นมาเลยครับ อันนี้ท่วมฟุตบาทท่วมถนนเลยนะครับ
ท่วมจริงๆนะคะ
รถเล็กนี่วิ่งชิดฟุตบาทไม่ได้
ใช่ค่ะรถเล็กเล็กอะค่ะ
มันจะท่วม ครับ
แล้วดูสิคะถ้ารถมันเล็กมากๆเลยค่ะ
ครับ
คือบอกบอกไว้ให้จมน้ำ
น้ำท่วมฝนตก ฝนตกประมาณสักไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ
ก็คือก็เริ่มหยุดแล้ว
แต่ว่า แต่ว่าน้ำน้ำเยอะมาก
มันลิน
ฝนตกไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะแต่ว่าแค่ลินแล้วลินแล้วตอนเนี้ย
ใช่
น้องเดียจะบอกไว้ให้หนูหนูชอบอยู่นะคะเพราะว่ามันมีไอแล้วเราแบบเห็นเห็นหัวใจได้อะ
ครับ
เห็นไหมตอนนี้น้องไอเดียกำลังทำ